สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขูสุคนนะครับมื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวยัดอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องครัวอีปวงกับบ่าวยัดนะครับผม มื้อนี้บ่าวยัดก็มาผู้เดียวเด้อพี่น้องสาวปวงเพิ่นบ่ว่างมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดกับข้าวขายอยู่ บ่าวยัดมาผู้เดียวมากับเมนูขนมจีนเด้อพี่น้องมื้อนี้ ขนมจีนน้ำน้ำยากะทิครับพี่น้อง กะทิ เป็นไงพี่น้องเต็มถาดเต็มถ้วยเลยมื้อนี้ คักบ่ คักๆเลยพี่น้องเลย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ยสุดยอดพี่น้องเลย มาครับพี่น้องสำหรับบ่ยัดบ่ต้องอีหยังมากมาย ยัด ติดมือพี่น้องเลยไป มาครับมา แสงกันเด้อครับพี่น้อง โอ้ย อืม ตักบ่ขึ้นพี่น้องเลย อืมคนครับพี่น้องเอ้ย มันนะครับเด้อ เป็นแฟนกันครับผม น้ำยาเนี่ยเป็นน้ำยาปลากระป๋องเลยพี่น้อง <coughs> ซาปวงมันจัดให้ มาอยากจมมาอยากกินเด้วะ จัดให้เลยเพิ่นกันแล้ว ฮ้อนพี่น้องเลยฮ้อนเอาครับ <coughs> แอมแล้ว <coughs> โอ้ยสมัครพี่น้องเลย แอมแอม <laughs> มาครับมา โอ้ยตักบ่ได้ครับปุ่นคือเส้นขาดเนาะ แจ่มผักกะหล่ำมักทั่วพี่น้องเลย อืม อาจจะมุ่มม่ามเล็กน้อยเด้อพี่น้องคลิปเนี่ย หิวครับบ่าวยัดหิว <laughs> ตีนไก่ไว้แล้วใส่พี่น้องเลย เห็นบ่ได้แล้ว กินยาก เผ็ดพี่น้องเลย เจ้าปวงเฮ็ดให้ จีดจาดจักหน่อยขี้มูกไหลละ อืม อากาศก็ห่อนเอาจักหน่อยพี่น้องเลย เหงื่อแตก <coughs> คลิปนี้บ่ยัดก็สิบ่ได้เว้าหลายเด้อครับ ยัดอย่างเดียว มา อืม ผักนางตูก็หอมหอมเลยพี่น้องเด้อ คัก โอ้ย ความเผ็ดเริ่มมาความร้อนก็เริ่มมีพี่น้องเลย เหงื่อไหล <coughs> โอ้ย ขอหมัดขอหน่อยพี่น้องเด้อ บ่เป็นสิล่ำเด้ <laughs> ตีนไก่ก็บ่ได้มักปานใดดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสาวป่วงเพิ่นเฮ็ดให้เนาะ กินให้เพิ่นดีใจจักหน่อยก่อน โอ้กระดูกมัน มาเด้อครับพี่น้อง กินตีนครับ <coughs> อืม อืม เปื่อยดีครับพี่น้องครับ อืม เหงื่อแตกไปหน่อยกินเถื่อกันด้วยครับ อืม มื้อนี้บ่ยัดได้หลายตีนได้มั้ย <laughs> จุ่มกองตีนพี่น้องมื้อนี้ <laughs> โอ้ยเผ็ดคักพี่น้องเลย ตีนมันซับวงเพิ่นก็ให้หลายคู่บ่ตีนก็ได้ หลายคู่โพดบ่าวยัดนี่คือสิกินบ่เบิดดอกตีนนะ โอ้ยพี่ลึกแน่พี่น้อง โอ้ย เริ่มเอื่อมแล้ว ตีนเหลืออีกสองคู่พี่น้องเลย แน่พูด ใส่หลายโพดบ่ยัดเน้นเส้นได้บ่ยัดบ่เน้น บ่เน้นตีน กินหลายมันจุกตีนนะพี่น้อง <laughs> พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้ยังกินแรงเนาะครับ <coughs> ผู้ใดถ้ามีแนวกินก็มากินข้าวปุ้นนำบ่ยัดเด้อ แจกน้องกันครับผม อืม อืม แซ่บครับพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับเด้อ อืม มาครับพี่น้อง อืม เบิดจิบ่พี่น้อง <laughs> ตีนนี่ก็หลายปวดบ่ยัดบ่ค่อยปวดปานใดตีนก็ได้ คือสิพ่อเสน่ห์พี่น้องเอ้ยอิ่มแล้ว สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบบุญขอบคุณนะครับพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวยัดกับสาวปวงด้วยครับพี่น้อง เพราะว่าได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆลง เรื่อยๆนะครับผมสำหรับมื้อนี้คือสิไปแล้วพี่น้องนอนหลับฝันดีครับผม สวัสดีครับ